สวัสดีค่ะ Topsib เบียน หากพูดถึงสถานที่ลี้ลับ น่ากลัวจะต้องเล่าบอกต่อกันมานาน หนึ่งในนั้นที่หลายคนนึกถึงคงไม่พ้นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า แต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้ว บนโลกใบนี้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ทั้งน่ากลัวและดูอันตราย จนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ายังต้องชิดซ้ายอยู่จริงๆนะ งานนี้บอกเลยนะว่า ไม่โหดจริง ไม่เอามาเล่าหรอก เอาล่ะ เตรียมตัวตกใจ ขนหัวลุกพร้อมกันเลย อุโมงค์มรณะ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วสำหรับอุโมงค์อันซอฟหรืออุโมงค์มรณะ ตัวอุโมงค์ยาวกว่า ห้า กิโลเมตร เป็นทางเชื่อมระหว่างทิศเหนือและใต้ของสาธารณรัฐทาจิกิสถาน ฉายานี้ได้มาจากการที่อุโมงค์นี้มีอันตรายซุกซ่อนอยู่เยอะมาก ถ้าไม่เตรียมตัวให้ดี บอกเลยว่าอันตรายมากกว่าการบินผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าซะอีก เพราะอุโมงค์แห่งนี้มีสภาพแย่มากๆ ด้านในมีช่องระบายอากาศแค่ช่องเดียวที่แทบไม่ช่วยอะไร ขณะที่ตัวอุโมงค์อยู่ที่ระดับความสูง สองพันเจ็ดร้อย เมตร เหนือน้ำทะเล อากาศจึงค่อนข้างเบาบาง และด้านในก็มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มากมาย ไฟทางก็แทบไม่มี อีกทั้งคนใช้เส้นทางยังมีความเสี่ยงที่จะถูกปล้นอีกด้วย เรียกว่าโดนทั้งขึ้นทั้งร่อง เอาเป็นว่าถ้าใครเจออุโมงค์หน้าตาแบบนี้ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินค้า หลุมดำยักษ์กลางมหาสมุทรแปซิฟิก หลุมดำเป็นหนึ่งในสิ่งลึกลับและน่ากลัวของจักรวาล เพราะไม่มีใครรู้เลยว่ามีอะไรอยู่ในนั้น แต่ถึงจะอันตรายก็ดันอยู่ไกลตัว จนหลายคนคงไม่สนใจ แต่รู้หรือเปล่าว่าเคยมีข่าวหลุมดำบนโลกด้วย ไม่ใช่ว่าเจอหลุมกลางโลกที่ดูดอะไรลงไปหรอกนะ แต่พออยู่ๆก็มีชาวเรดดิตคนหนึ่งสังเกตเห็นบางอย่างอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก จนลือกันไปว่าคือหลุมดำ ข่าวดีคือมีการยืนยันแล้วว่าจุดปริศนานั้นที่จริงคือเกาะวอสต็อกของสาธารณรัฐคิริบาสต่างหาก และที่ดูเหมือนหลุมดำก็เพราะมีต้นไม้เยอะจนดูไกลๆเหมือนจุดดำในแผนที่ แต่บนโลกก็มีอะไรที่คล้ายหลุมดำอยู่จริงนะ ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติกน่ะ มีน้ำวนที่กลืนทุกสิ่งทั้งน้ำ อากาศ และสิ่งมีชีวิตให้หายสาบสูญไป ไม่ต่างจากหลุมดำในอวกาศเลยยังไงล่ะ ได้ยินแบบนี้ก็ชักเสียวๆ เวลานั่งเครื่องบินหรือนั่งเรือผ่านซะแล้วแฮะ ถนนแยกในฟิลิปปินส์ เห็นแบบนี้ไม่เสียวได้ยังไง ถ้าขับรถไปแล้วเจอถนนแยกแตกเป็นเสี่ยงๆ แบบในภาพนี้ แต่จะบอกว่ามันพบได้ทั่วไปในวงแหวนไฟ เขตอันตรายที่เกิดภูเขาไฟ และแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง เพราะแนวรอยเลื่อนเปลือกโลกเคลื่อนตัวเกือบตลอดเวลา ด้วยความที่ฟิลิปปินส์อยู่ในวงแหวนไฟ เลยเกิดเหตุถนนแยกแบบนี้บ่อยครั้ง การเดินทางก็เลยเป็นเรื่องที่อันตราย และคาดเดายากไปด้วย เพราะถนนจะแยกตอนไหนก็ได้ น่ากลัวกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าซะอีกนะ เพราะอย่างน้อยเราก็รู้ตำแหน่ง แต่ที่นี่ระหว่างเดินทางจะโดนธรณีสูบตอนไหนไม่มีใครรู้เลย ลองเดาดูสิว่าถ้าต้องเจออะไรแบบนี้ตลอด คนฟิลิปปินส์เขาอยู่กันยังไง คำตอบก็คือทำตัวให้ชินตามปกติ สร้างบ้านเรือนและอาคารที่ใช้วัสดุที่แข็งแรงเป็นพิเศษ รับแรงกระแทกได้เยอะ ไม่ล้มง่ายเท่านั้นเอง ทะเลซากาโซ ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกมีจุดเด่นตรงที่เป็นทะเลแห่งเดียวในโลกที่ไม่มีด้านไหนติดชายฝั่งเลย นั่นก็คือทะเลซากาโซที่ได้มาจากสาหร่ายซากาซัมที่พบได้เต็มไปหมดจนเกิดเป็นทิวทัศน์ใต้ทะเล แต่เจ้าสาหร่ายนี่แหละที่ทำให้ที่นี่น่ากลัวไม่แพ้สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเพราะเมื่อสาหร่ายซากาซัมโดนน้ำพัดลอยมาติดฝั่งแล้วเริ่มเน่าเปื่อยมันจะปล่อยแอมโมเนียและก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ออกมา ถ้าสูดเข้าไปจะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ อาจทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจ แอมโมเนียก็สามารถระคายเคืองผิวหนังและอวัยวะอื่นๆ เช่นดวงตาได้เช่นกัน อีกทั้งในปี สองพันสิบแปด มีข่าวคนโดนพิษเพราะอยู่ใกล้ซากสาหร่ายซากาซัมถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เคสเลยทีเดียว น่ากลัวไม่ไหว ใครว่าสาหร่ายไม่อันตราย คงต้องคิดใหม่แล้วสินะ สนามแม่เหล็กแปลกประหลาดรอบทะเลสาบโลนา ในรัฐมหาราษฎร์ประเทศอินเดีย มีสถานที่ที่แห่งหนึ่ง สร้างความพิศวงให้กับนักภูมิศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์อยู่ นั่นคือทะเลสาบโลนา ความลึกลับของทะเลสาบนี้อยู่ที่เป็นวงกลมสมบูรณ์ เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร และลึกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรือเทียบได้ประมาณตึก สี่สิบ ชั้น แต่ที่น่าพิศวงไปกว่าก็คือแถวนั้นสนามแม่เหล็กแรงผิดปกติถึงขั้นที่เข็มทิศใช้การไม่ได้ ข่าวดีก็คือมีนักธรณีวิทยาได้ตั้งทฤษฎีไขปริศนาแสนน่ากลัวของทะเลสาบนี้ออกมาแล้ว นั่นก็คือคาดว่าทะเลสาบนี้เป็นหลุมที่เกิดจากการพุ่งเข้าชนของอุกกาบาตเมื่อ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ปีก่อน ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่พร้อมสนามแม่เหล็กแบบนี้ อือหือ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าทำอะไรตกลงไป คงงมหากันลำบากน่าดูเลย หมู่เกาะฟารันรอน ดูเผินๆแล้ว สถานที่นี้ก็คือหมู่เกาะธรรมดาธรรมดาที่ดูสวยงามของสหรัฐอเมริกา แต่ความจริงแล้วที่นี่มีความลึกลับและอันตรายซ่อนไว้อยู่ เพราะบริเวณโดยรอบมีฉลามขาวแวะเวียนมาเป็นฝูงอยู่ไม่ขาดแบบในหนัง จนใครเห็นเป็นต้องช็อก แต่ถ้าคิดว่าเท่านี้ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ ก็ลองไปบนเกาะดู แล้วคุณจะพบว่านอกจากฉลามแล้วที่นั่นยังมีหนูมากมายนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ โดยประมาณการไว้ว่าพื้นที่ สี่พัน ตารางเมตร น่าจะมีหนูอยู่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ตัวเลยทีเดียว หนูพวกนี้แพร่พันธุ์ไม่หยุดราวกับโรคระบาดจนคุกคามระบบนิเวศ เพราะกินเมล็ดพืชไปทั่ว แล้วยังเรียกให้นกจากถิ่นอื่นมาคอยกินพวกมันอีก นักวิจัยที่เคยไปสำรวจที่นี่ยังเล่าประสบการณ์ว่าเวลาหนูพากันขุดอุโมงค์อยู่ใต้ดิน ดูเผินๆเหมือนว่าพื้นมันขยับได้เลย หรือนรกของคนกลัวหนูชัดๆเลย ผาพอคิวพาย ปั่นจักรยานเป็นกิจกรรมยามว่าง ดูจะไม่มีอันตราย แต่ถ้าไปลองปั่นบนภูเขาหรือขอบผาสูงๆ ความน่ากลัวคงเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า เรื่องนี้จะพูดถึงผาพอคิวพายในรัฐโมฮับและยูทาห์สถานที่ขึ้นชื่อเรื่องทางวิบากสุดโหด มีทั้งพื้นขรุขระ หน้าผาสูงชัน และทางวิบากหลายแบบ แต่อย่างน้อยก็ยังมีวิวสุดอลัง อย่างแม่น้ำโคโลราโด และทิวเขาลาซอนให้ชม แต่ถ้าใครจะไปชมวิวก็คิดดีๆก่อน เคยมีเหตุการณ์สาววัย สิบห้า ปี ไปปั่นจักรยานบนหน้าผากับครอบครัว แต่เธอพลัดตกผาเสียชีวิต ถ้าฟังแล้วยังอยากไปลองของแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ และฝึกฝีมือให้ดีด้วย เพราะหน้าผาแห่งนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของมือสมัครเล่น ถ้าพลาดทีแล้วก็มีสีแง่แก่ ทะเลทรายโมฮาวี ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐมีสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าโหดและโฉดอยู่เหมือนกัน นั่นคือทะเลทรายโมฮาวี ที่ว่ากันว่าเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งมากที่สุดในสหรัฐ และสถานที่นี้มีความน่ากลัวไม่น้อยสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวให้ดี เพราะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยในช่วงหน้าร้อนจะอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียส และสามารถพุ่งสูงในระดับเป็นอันตรายต่อมนุษย์ถึง ห้าสิบหก องศาเซลเซียส อีกทั้งยังรกร้างมาก ชนิดที่แทบไม่มีแหล่งน้ำหรือที่ไหนให้หลบแดด แถมยังมีสัตว์มีพิษจำพวกงู และแมงมุมแฝงตัวอยู่ด้วย ถ้าไม่ระวังรอบด้านให้ดี อาจโดนสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ตามพื้น หรือซอกหินทำร้ายเอาได้ง่ายๆ แต่โชคยังดีที่ทะเลทรายโมฮาวีมีทางถนนให้รถผ่านได้ เพราะฉะนั้นใครอยากไปลองชมความตื่นเต้น ก็อย่าลืมเตรียมตัวไปให้พร้อมนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์เนเกฟ ไปรู้จักสถานที่แห่งหนึ่งที่มีเรื่องลึกลับซุกซ่อนอยู่อย่าง ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์เนเกฟ หรือเรียกอีกชื่อคือ ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ไดโมนา กันบ้างดีกว่า ที่นี่ถูกสร้างขึ้นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่ในทะเลทรายเนเกฟ อิสราเอล เดิมทีอ้างว่าสร้างขึ้นเพื่อใช้วิจัยทางวิทยาศาสตร์ แต่ภายในดันมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่ด้วย เลยเชื่อกันว่ามีไว้เพื่อวิจัยและพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ซะมากกว่า มีการคุ้มกันแน่นหนา อะไรบินเข้าไปใกล้ก็จะโดนป้อมปืนมิสไซล์สอยทิ้งทันที ส่วนนี้เคยยิงเครื่องบินมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง แถมยังเคยยิงวัตถุปริศนามาด้วย โดยเจ้าหน้าที่รายงานว่ารูปร่างมันเป็นเหมือนบอลลูน แต่ไม่พบเศษซากเลย ไม่แน่ว่าเอเลี่ยนอาจจะสงสัยว่าอะไรตั้งอยู่กลางทะเลทราย เลยขับ ยู เอฟ โอ ลงมาดูเล่นก็ได้ หลุมยุบลึกลับ ใครเห็นเป็นต้องเสียววาบไปจนถึงตาตุ่มกับปรากฏการณ์ที่อยู่ๆพื้นดินก็ยุบลงไปเป็นหลุมขนาดใหญ่ มักเกิดอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แถมยังคะเนความลึกได้ยากจนน่ากลัว และในปี สอ พันยี่สิบสอง นี่เอง ที่ชิลีได้เกิดหลุมยุบที่ลึกที่สุดในโลกขึ้นมา ตัวหลุมกว้างกว่า ยี่สิบห้า เมตร และลึกถึง สองร้อย เมตร เรียกว่าดูเผินๆก็เหมือนประตูสู่นรกไม่มีผิด ทำให้ทางการชิลีประกาศเตือนให้จุดนี้กลายเป็นพื้นที่อันตราย เพราะอาจเกิดการขยายตัวของหลุม จนเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ และถึงหลุมยุบจะปรากฏขึ้นอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครคาดคิด แต่ก็มักมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย เพราะฉะนั้นถึงจะน่ากลัว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์เหนือธรรมชาติแต่อย่างใด สบายใจกันได้นะทุกคน เทือกเขาแอนดีส หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเทือกเขาแอนดีสที่ตั้งอยู่ตามแถวชายฝั่งยาวตั้งแต่อาร์เจนตินาจนถึงโคลัมเบียกันมาบ้าง แต่สถานที่นี้นอกจากจะสวยแล้วยังมีความลึกลับและน่ากลัวของธรรมชาติซ่อนอยู่ เพราะมีสภาพทางภูมิศาสตร์แสนอันตรายอยู่อีกเพียบ ทั้งแผ่นดินถล่ม หิมะถล่ม ยันน้ำท่วมฉับพลัน แถมแถวนั้นยังมีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอีกด้วย เรียกว่าธรรมชาติไม่เป็นมิตรต่อมนุษย์ ไม่น้อยไปกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเลยทีเดียว และจุดในเขตของเอกวาดอร์น่ะ สูงถึง หกพันสองร้อยสามสิบหก เมตร เรียกได้ว่าสูงสุดของโลกเลย แต่ใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศต้องเตรียมตัวให้ดีนะ เพราะที่นี่สูงมากจนอากาศต่างจากพื้นปกติ ถ้าไม่ปรับตัวให้เคยชิน อาจเกิดสภาวะออกซิเจนไม่เพียงพอ จนเป็นอันตรายต่อร่างกายได้จ้า ป่าดำในเยอรมัน ป่าเป็นสถานที่ที่มักมีเรื่องเล่าตำนานลึกลับที่ทั้งน่าสนใจและน่าขนหัวลุกเสมอ แต่คงไม่มีป่าไหนจะโด่งดังเท่าป่าดำในเยอรมันอีกแล้ว ป่าดำมีขนาดกว่า หกพัน ตารางกิโลเมตร ด้านในยังเต็มไปด้วยสัตว์อันตราย อย่างแมงมุมแม่ไม้ดำอีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ป่านี้น่ากลัวซักแบบสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ายังยอม ก็คือเรื่องเล่าต่างๆ เช่น ตำนาน The Tall Man ชายร่างสูงใบหน้าเสียโฉมที่ไม่มีลูกตาดำ เล่ากันว่าชายคนนี้จะออกไล่ล่าเด็กเกเรที่เข้ามาในป่าจนกว่าเด็กๆจะสารภาพผิดกับพ่อแม่ หรือจนกว่าเขาจะจับเด็กเหล่านั้นได้ และที่ช่วยเสริมความหลอนจนขนหัวลุกให้กับเรื่องเล่านี้ก็คือ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก มีหลักฐานบันทึกไว้ชัดเจนว่ามีเด็กหลายคนหายสาบสูญไปในป่าดำ แต่จะเป็นเพราะ The Tall Man หรือเปล่า เราว่าคงไม่มีใครกล้าพิสูจน์กันหรอก จริงไหม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย